ผมได้มอเตอร์ไซค์คันที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง จาก CARABAODANG
ดีใจมากเลยครับ ผมส่งไปประมาณ หนึ่งร้อย ฝาครับ
เพราะดื่มทุกวันส่งทุกวันเลยได้มอไซค์จากคาราบาวไปต่อยอดสร้างอาชีพ
ไปสร้างอาชีพในการค้าขายต่อครับ เพราะว่าผมมีอาชีพในการค้าขายอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณ CARABAODANG ที่ผมได้มีรถใช้ครับผม
ดื่มแล้วดื่มอีกส่งแล้วส่งอีก ส่งมาแบบต่อเนื่องเพราะเราแจกยาวๆถึงสิ้นปีแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนเพียงแค่เขียนบีบส่ง มาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการและนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ แปดร้อยยี่สิบสี่ คุณอัชรา งุยกระโทกจากจังหวัดนครราชสีมารีบส่งฝาถ้าคุณอยากเป็นผู้โชคดีแบบพวกเขาเหล่านี้คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนถัดไปมาลุ้นไปด้วยกัน
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม ของรางวัลก็นี่เลยมอไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสองร้อยคันแบบนี้นอกจากนี้นะครับยังแจกทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกถึงเจ็ดรางวัล รวมรางวัลมูลค่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท
กติกาง่ายแสนง่ายนะคะเขียนบีบส่งง่ายแค่นี้เองค่ะฝา CARABAODANG เนี่ยให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ฝาคาราบาวคันโซเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ค่ะแล้วก็ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือกล่องรับฝาที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
แจกมอไซค์ทุกวันแจกทองล้านทุกเดือนได้ไปแล้วล่ะก็บอกเลยชีวิตพลิกผันแน่นอน
โอ้โห ถ้าหากว่าพูดถึงคนที่เขาแบบไปเดินเที่ยวห้างบ้างนะคุณชนะ
ทำไม
ไปเจอแฟนรายการตลอดข่าวอ่ะวันก่อนเดินมาหาดิฉันมาทักดิฉันดิฉันก็ดีใจนึกว่าแบบจำดิฉันได้
เอ้า เอา
นึกว่าจะมาคุยกับดิฉันเปล่าเขามาบอกว่าคุณชิสาอยากจะถามถึงคุณชนะหน่อย
เอา ถามถึงผมเหรอ
เออเขาบอกว่าคุณชนะน่ะตัวจริงเป็นคนตลกเป็นคนอารมณ์ขันเหมือนในทีวีหรือเปล่า
เอาจริงๆนะก็เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดมีมุกมาหยอดแถมกอดอุ่นนี่นะครับนี่เขาเขียนให้เขาเขียนให้อ่านตามเขา
เหรอแต่จริงๆก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็ชอบหยอดซ้ายหยอดขวาหยอดหน้าหยอดหลังแบบเนี้ยดูเถอะ
หล่อขาวตี๋อารมณ์ดี limited edition ไม่คิดจะเก็บเอาไว้สักคอลเลกชันเหรอครับ
โอ้โหกล้าพูด
ทำไมอ่ะ
อย่างคุณนี่ไม่ได้ limited edition นะคะ
ทำไม
หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปตลาดนัดตลาดปลาตลาดใต้ดินอะไรมีเยอะแยะหมดเลยอย่างคุณน่ะ
โอ้ย
เออ
ผมไม่ใช่กบเขียดนะ
<laughs> เอ้าก็คุณน่ะเห็นได้ทั่วไปแต่ถ้าจะพูดถึงความ limited แล้วก็ต้องยกให้เขานะจ๊ะ
นี่ไง
มอเตอร์ไซค์ค่ะ Honda รุ่น
มอไซค์
New Click หนึ่งสองห้า ลายไม่ซ้ำใคร Limited Edition ของแท้ต้อง CARABAODANG ค่ะ
แล้วเขาจะมอบให้กับผู้โชคดีที่ส่งชิ้นส่วนมาร่วมสนุกกับเราเนี่ยทั่วทุกภูมิภาคทุกจังหวัดทั่วไทยจริงๆเพราะตอนนี้ผมว่านะผู้โชคดีเนี่ยที่ได้มอไซค์คันนี้ไปเนี่ยมีทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วนะ
เป็นไปได้เพราะเราแจกกันมาโอ้โหแปดร้อยกว่าคันแล้วอะ
เยอะมากคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญเขาแจกรางวัลใหญ่อย่างทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทอยากเป็นผู้โชคดีอย่างเขาบ้างอ่ะ
หนึ่งล้านบาท เอาก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกติกาเขียนบีบส่งเขียนบีบส่งที่เราย้ำกันนั่นแหละ
ใช่ อ่ะส่วนในวันนี้เหมือนเดิมครับแจกมอไซค์ลาย Limited Edition วันนี้ใครจะได้ไปครอบครองติดตามกันเลย กอยเล
เกยเลยเกยเล
ย นับวันกองฝานี่ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคุณชิสา
ย แหมก็บาวแดงอ่ะคนคนหนึ่งมันทุกวันแค่สิบบาทนะคะแต่ว่าคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าแล้ววันนี้นะสิบบาทจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ตั้งหนึ่งคันเลยนะ
ใช่ แล้วถ้าใครมักคาราบาวคันโซก็สามารถดื่มแล้วก็ส่งมาได้เหมือนกันและตอนนี้ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณทรงพล พรสุทธิโกมลจากจังหวัดนนทบุรี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆ เพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคาราบาวคันโซ แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งมาที่ตู้ปอนอสอง บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่แหละง่ายๆแบบนี้ทำให้ถูกกติกากันนะพี่น้องครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าหากคุณทำถูกนะอย่างน้อยๆก็มีสิทธิ์ลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ทั้งมอเตอร์ไซค์หรือบางทีก็ได้ลุ้นทองล้านเลยด้วยค่ะ
เอาละและได้เวลาแล้วที่จะไปสนุกกันต่อกับตลอดข่า
ตลอดข่าว
ว